Merry Christmas and Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ 2022 และป๊อปขออวยพรทุกคนให้ปี 2022 เป็นปีที่ดีที่สุด และถ้าใครที่ปีเก่าผ่านไปมันจะยังไงช่างมันตั้งเป้าหมายใหม่เลยค่ะ ตั้งเป้าหมายใหม่แล้วบอกตัวเองว่าปี 2022 นี่แหละ ฉันจะต้องชัยชนะให้ได้ และที่สำคัญป๊อปอยากจะออกมาบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆ จริงๆ ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันในเพจ ไม่ว่าคุณจะลงเรียนหรือคุณจะไม่ลงเรียนยังไงก็ตาม ดีที่สุดแล้วที่เรามาเจอกันค่ะ ขอบคุณที่คุณมาติดตามป๊อปไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook และเราจะอยู่ด้วยกันเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เลยอยากจะมาแจกของขวัญให้พวกคุณด้วย ถ้าคุณสนใจคอร์สไหนในเว็บในเพจของป๊อปนะคะ เอาไปเลยค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 อยากได้คอร์สไหนเลือกเลย หรือถ้าไม่รู้ว่าจะเลือกคอร์สไหนดีทักไปที่ Line @digitalselling ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องจะให้คำแนะนำของคุณได้ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ หรือคุณเริ่มต้นไปแล้ว คุณเก่าแล้วคุณอยากจะไปแบบไหนต่อ น้องแนะนำคุณได้แน่นอนสำหรับวันนี้สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย